สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไข่แตกแล้ว ไข่แตกแล้ว <laughs> ป้าขยับเลย ป้าสั่งเป็น25ไง ป้าสั่งเป็น25มา สั่งมาเมื่อวานนี้ ป้าได้สมาชิก ก็เขาไม่ยอมสมัครสมาชิก แต่ว่าก็โอเคอะเขายอมเปิดใจลองก็โอเคนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ว่าจะไปงานขาวดำอะที่ไปงานก็ไปเจอพี่น้องเขาก็ทักว่าหายป่วยแล้วเหรอหายป่วยแล้วเหรอทำไมหน้าตาสดชื่น <laughs> ขำป้าก็เลยบอกว่า ป้าก็เลย ฉันหน้าตาสดชื่นด้วยอันนี้ค่ะ <laughs> ตัว ทาแล้วมันหน้าตามันดูเปล่งปลั่งไงเขาก็รู้อยู่ในครอบครัวเนาะเขาก็รู้อยู่ว่าเราป่วยอย่างนี้นะ <laughs> หายป่วยแล้วเหรอพี่คนนี้หน้าตาสดชื่นจังมาสันวา <laughs> อยากหัว ก็เลยบอกว่า ฉันเป็นตัวแทนมาร์คอัพจ้าไข่แตกแล้วดีใจมากไข่แตกแล้ว เพื่อนๆอย่าช้านะลองนะ แล้วทีนี้น้องมิ้มก็เลยบอกว่า ป้าพอเดี๋ยวพอเริ่มคนเข้าไปใช้แล้วเดี๋ยวเขาก็บอกต่อกันเองค่ะป้าว่างั้น ของมิ้มก็เป็นเหมือนกันเลยว่างั้นป้าก็เลยพอมีความหวัง <laughs> แต่ไข่แตกคนหนึ่งก็โอเคแล้ว นี่พยายามใช้ เดี๋ยวใส่แว่นดูสิ พยายามให้เอฟเฟกต์กล้องมันน้อยที่สุดแล้วนะ คือมันจะเห็นไหมป้ามีขี้แมงวันนะป้าเป็นคนผิวมีขี้แมงวันนะคะ ผิวตกกระผิวแบบคนผิวขาวจะเป็นตกกระได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเหมือนผิวขาวแล้ว พอตากแดดอะไรสักพักเนี่ยขี้แมงวันมันจะขึ้นง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็เวลาทาเราก็ปกปิดไปนี่แหละเมื่อวานป้าก็ทาไปนั่นแหละ แล้วก็ทาเสร็จนะตั้งแต่เช้าใช่ไหมแล้วถ่ายคลิปไว้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ อัพก่อนแล้วก็ขึ้นรถไป พอระหว่างที่ขึ้นรถไปก็คือสัญญาณ Wi-Fi มันก็ตัดแล้ว สัญญาณที่บ้านอ่ะมันก็ตัดแล้วคลิปก็เลยไม่ได้อัพโหลดขึ้นนะคะ ป้าไปถึงกินข้าวเที่ยงอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็ ไปนวดให้แม่ บ่าย 2บ่าย 3นวดไปจากบ่าย 2ไปถึง3 โมงกว่านู่นแหละชั่วโมงครึ่งแล้วก็นั่งคุยกัน ก็เลยเอา iPad มาเปิดดูเอ้า คลิปที่โหลดไปเมื่อเช้ายังไม่ได้มันยังไม่ได้อัปโหลดให้เลยมันก็คาอยู่ในเครื่องนั่นแหละ คลิปที่เนี่ยวันที่13ใช่ไหมวันนี้วันที่14ใช่ไหมนั่นแหละมันยังไม่ได้อัปโหลดขึ้นเลยป้าก็เลยอัพตอนนั้นเลย มันก็เลยกลายเป็นอัพตอนบ่าย เนี่ยทาไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยพยายามให้เห็นผิวหน้ามากที่สุดมันจะเป็นตุ่มขี้แมงวันเยอะอยู่ค่ะ แต่พอเราทามันก็จะเรียบนั่นแหละ แล้วก็นวดให้แม่นะขึ้นไปเหยียบ ตรงนั้นตรงนี้เส้นนั้นเส้นนี้แกบอกแกขาชาไงแกเท้าชาเท้าเย็น เราก็เหยียบเหยียบเหยียบให้เลือดมันไหลเวียนนั่นแหละเราก็ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้มีความรู้หรอก แต่ว่า ก็บีบบีบนวดนวดไป ป้าก็เหยียบต้นขาลูกป้าก็นวดน่อง ช่วยกัน ก็เว่าเป็นมวนๆว่าคั้นส้มหมูคั้นส้มหมู <laughs> เราอ้วน <laughs> คั้นส้มหมูบีบตรงนั้นบีบตรงนี้ แล้วก็มาบีบคอบีบตรงคอบ่าไหล่อะข้างหลังอะ บีบบ่าบีบไหล่บีบคอแกปวดปวดคอปวดเมื่อยก็ผู้เฒ่าเนาะอายุ80กว่าแล้วอะ80กว่าแล้ว นั่นแหละ พอนวดเสร็จก็ถึงมาอัพโหลด พออัพโหลดเสร็จ ตั้งกี่ชั่วโมงทาไปตั้งแต่ตอนเช้า เสร็จแล้วก็อยู่ไปถึง5 โมงเย็นกินข้าว คุยกันไปกินข้าวไปเสร็จก็ พอตอนนวดเสร็จแวะเข้าไปห้องไลฟ์เปิดอัพโหลดคลิปเสร็จก็แวะเข้าไปห้องไลฟ์พี่พัดพี่พัดก็ไข่แตกแล้วนะคะ พี่พัดก็ไข่แตกแล้ว คุณโจชาวเหนืออุดหนุนพี่พัดไปแล้วหนึ่งชุดเดี๋ยวก็ต้องติดใจ นั่นแหละ เสร็จแล้วก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อนพี่พัดหน่อยเพราะว่ามันก็เสร็จหน้าที่เราแล้วเนาะนวดแล้วอะไรแล้วก็นั่งคุยกันไปก็เลยเข้าไปแจมไลฟ์สดพี่พัดนิดนึงนิดหน่อยแล้วก็ไปงานขาวดำต่อนั่นแหละพอไปงานขาวดำก็ไปเจอพี่เจอน้องไงเจอญาติพี่น้องเขามากันก็เลยว่าเอ้าหายป่วยแล้วเหรอทำไมหน้าตาสดชื่น <laughs> เลยขำตรงนี้ไงเลยขำตรงนี้ได้ผลมาได้ผลเพราะเราดูเองบางทีเราไม่รู้ไงแต่ว่าคนอื่นถ้าเขาทักแสดงว่าใช่ <laughs> น้องสะใภ้ว่าพี่พจนีหน้าตาสดชื่นขึ้นนะดีขึ้นแล้วใช่ไหมหายป่วยแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เลยบอกว่าก็มีนัดกับหมอทุกเดือนแหละแล้วก็ปรับยาเอานี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาบอกแจ้งข่าวไข่แตกไข่แตกแล้วเจอกันใหม่วันที่10วันนี้วันที่14พรุ่งนี้วันที่15 15แล้วค่ะยังไม่หมดกระปุกนะยังไม่หมดกระปุกคุ้มอยู่นะคะดูสิ เนี่ย เหลือเนี่ยไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะวันที่14แล้วใช่ไหมครึ่งหนึ่งก็โอเคอยู่นะโอเคอยู่ราคาไม่ได้สูงถึงมันจะแบบว่าแค่10 กรัมแต่ว่ามันเนื้อบางเบาไงเราเกลี่ยน้อยๆมันก็เนี่ยมันก็ปิดแล้วเมื่อกี้ตรงนี้จะมีขี้แมงวันใช่ไหมมีขี้แมงวันเนี่ยก็ปิดไปแล้ว สนใจทักหลังบ้านมาได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอุ้ย ตีลังกาเฮ็ดยังไงนี่ มี2สีนะคะสีเบอร์1สีสำหรับคนผิวขาวเบอร์2สำหรับคนผิวคล้ำผิว2สีนะคะทักมานะคะทักมาค่ะแล้วเจอกันใหม่วันที่15ค่ะสวัสดีค่ะ